เห็นในหนังพี่แจ๊คครับขมถึงอุ้ทานล้วมันมีสิ่งนี้อยู่ด้วยเหรอในยุคนี้มันเป็นเหมือนไหปลาไหลพี่แจ๊คไข่ปูนกอดแต่ต้องแล้วสภาพขอบของมันจับมันไม่หยุดเลยเจ๊คไม่เคลื่อนเหมือนลลื่นด้วยเข้าวที่นี่ใช่ไหมใชทิ้งจังหวะนั้นเขาเหมือนคนบ้าพี่แจ๊คสัตว์โงเหมือนอารมณ์13เกมสยองอ่ะเสียเลยเผื่อมันน่ามีประโยชน์ อารมณ์แบบมันมันให้เลียพี่มันท้าได้หนึ่งอย่างเช่ว่าเป็นฟลาเวอร์เป็นดอกไม้พี่ขึ้นไปดูเลขว่าดอกไม้เลขอะไรไอ้สองเป็นส้มโอเคดีเกมแป๊บนะนี่มีพวพายลมพีเอพีอยู่ละเฮียเอาปุ๊กเอาสิบสามล้านมาด้วยวะทำไมกดอ่ะอ้าวเฮียได้ยืนหมุนอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์าบอกกูไม่รู้ที่หัวนจะขึ้นไปเอ๋เฮียไอ้คนที่รู้ไม่กดว่ะทำไมมันไม่เกียรตอยวะ ตู้ปืนก็บอกอย่าปูไปนะยโยนมาดูดิบอกเด็กอะเฮ้ยเฮียคนละกระบอกไอ้สารกูไม่เห็นมีเลยกูรู้ว่าแบบกูหยิบเบาจะเฉยเปิดกล่องไม่ได้เหรอวันนี้ผมเปิดกล่องได้มาสี่กระบอกเออเปิดกล่องได้กูได้ตอนนี้มาเฮียกูว่าแบบก็ถึงบอกอย่างนีจากเอ้กูปาระเบิดให้ไปทันนะายพี่ผมโยนทิ้งนั่นดิ ยังไงบ้างออที่นี่คือเหมือนที่แดนเถิดเนมเรื่วุ่นวายอยู่ตลอดฉันกำลังหาวิธีทำให้ทุกคนปลอดภัยขึ้นอจริงสิพี่ช่วงนี้ผมเล่นหุ้นได้กำไรเยอะเลยขอบคุณที่พี่ลงทุนให้นะพี่ <laughs> <laughs> ผมของเงินคุณเล่นบาคาร่าหน่อยได้ไหเอ๋อไอ้กูไปต่อเดี๋ยวจะได้พูด